ทำไมมัน ช้าจัง
เออมันได้อยู่
ไปได้ไปได้ไปได้
1 เมตรนี่คือเท่าไหร่วะ
เอาไปถึงเส้นนู่นเลย ถึงนู่นเลย โอ้ เหนื่อยแล้วว่ะ
ขี้โกง
มันเบี้ยวอะ ไปถึงเส้นนู้นเลยไหม1 เมตรอะ
จัดไป
เจ็บใจ
อู้อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
เออ ไม่เป็นไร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  โอ้
ไม่ได้เหลืออีกไม่กี่
ถึงนั่นเลย
ถึงเชื่อฉันสิ
เกินด้วยบอกเลย อะไรแล้วนั่นทำไมปากดำ
ใช่แต่ฉัน
กินบักเมามาใช่ไหม
เฮ้ย โดนแล้วเหรอ แล้วแก้มแก้มแก้ม
โอ้
ทำไมคือปากแรกปากดำแท้
อุ้ยตีนกู
ขอโทษ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเดินผ่านไหม
อุ้ยไกลแล้วนะเกินแล้วเกินแล้วเนี่ย
เกินถึงเส้นนั้นพอเลย
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เก่งไง
โอ้ยกินไอติมอ่ะ
ก็เอาไปส่งคุณสมบัติเลยไหมเราจะได้เสร็จงานเลย
เสร็จไป
แล้วก็เหลือสไลด์กับส่งชีต
ตอนเราไปส่งกูเหรอ
ต้องส่งไหม
ต้องส่งแบตเตอรี่แกด้วยแล้วก็
อืม
คลิปวิดีโออันนี้แกด้วย
เอาแบตเตอรี่ไปให้ส่งแก
ใช่
เขายืมฝาไปด้วยได้ไหม เดี๋ยวเขาเอาคืนนะอันนี้
ตอนเราไปส่งด้วยเหรอ
จะถึงแล้ว น่าจะใช่
เย้
เย้ถึงแล้ว